ใส่ตูดใส่ตูดเด้งตูดเด้งตูด เด้งแรงแรงเด้งแรงแรงหันหน้ามาเด้งต่อเด้งต่อเด้งต่อหันหน้ามา
ไม่นั่นตัวไหนที่เราตา
เต้นเต้นเต้น ยิ้มหัวล้อหัวล้อ กระโดดกระโดด เอาใส่ตูดอย่าหัวเราะตา
อะไรวะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม โอเคอ่ะทีนี้ เอาเท้าเอวหลีดพร้อมหลีดพร้อมเร็ว
เอาใบมานี่ให้หน่อยใบพัด
เร็วๆขอรูปเดียว
อยู่ชุดนี้
จะได้รีบไปเร็วๆ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ เดี๋ยวหนูไปทำอะไรคะ พูดสิคะ
เดินพาเลท
เดินพาเหรดสีส้มค่ะ
ค่ะ
พูดเนี่ย
เดินพาเลทสีส้มค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
วันนี้ใครแต่งหน้าให้หนูเอ่ย
แม่
ชอบไหม
ชอบ
เต้นด้วย วันนี้เราไปกันสายแล้วนะ มาลิตื่นสายหรือเปล่า
ไม่สาย
ไม่สาย เก่งมากเลย แล้วหนูจะเจ็บเท้าไหมเนี่ยรองเท้า
ไม่เจ็บ
เหรอ
ใช่
ครับไหม
ไหมครับ
ถ้าป้าไปด้านหลังแล้วก็ไปวนน่ะ
มิลินอยู่ตรงนู้น ใช่ไหม มีเพื่อนไหม ใช่เพื่อนไหม มาลิ มาลิ นู่นมาลิมาแล้วค่ะ
น้องอินน้องอิน ยืนเลยลูกยืนเลย เออ ยืนแถวเลย
มาลิ
ไม่เรียนน้อง
มาลิบ๊ายบายหน่อย
เรียนมายืนหน้าเลยมา เออยืนตรงนี้เลย ตรงนี้จะมี วันใหม่วันใหม่มาลูก นิชา
ฮะ ใช่ไหม ใช่แถวนี้ไหม
สับปะรดสับปะรดบอกว่าจำไม่ได้ มีความสุขกับธรรมชาติ คุณธรรมผู้ปัญญาค่ะ
พี่ไอ้มาหรือยังลูก
เรามุ่งมั่นพัฒนา มุ่งมั่นพัฒนา สู่สากล
มาลิ
จบไปยาย รูปไม่ได้นะยิ้มสักรูปหนึ่ง
มาลิมาลิ มาลิ
อ๋อได้มาบ้างนี่เออ ไม่ โอ้ไม่ได้จ้างนี่ โอ้
แม่นี่เพื่อนหนู
จ้า มาลิ บ๊ายบายเดินไปเลยลูกเดินไปเลย มิลินบ๊ายบายหน่อย มองข้างหน้ามองทางมองทางดูเพื่อนด้วยมาลิ มาลิดูเพื่อนด้วย เดินตรงนู้นขยับไปอีก มาลิดูแถวเพื่อนคนนู้นมาลิ นู้นนู้นเพื่อน มาลิเดินมาลิเดิน
และขบวนที่สองกำลังเคลื่อนตัวมาแล้วก็คือสีฟ้าสีฟ้ามาในทีมลูกอา ขอรับสีฟ้าลูก โอ้ น้องทะเลค่ะท้องทะเลเป็นทรัพยากรที่สำคัญนะคะเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งคมนาคมและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมีคุณค่าทางเศรษฐกิจมากมายดังนั้นเราทุกคนต้องร่วมรักกันนะคะดูแลท้องทะเลนะคะรวมทั้งแหล่งน้ำต่างๆของโลกนะคะมาแล้วขบวนที่สองของเราขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะกับลูกอา
เอาละครับสวยจริงๆเลยนะครับดู ครับทีมสีฟ้ากันเลยนะครับยอดเยี่ยมมากเลยสำหรับงานกีฬาสีปีนี้นะครับ
แต่ละคนสวยงามตามท้องมหาสมุทร สู่สัตวรรษนางงามค่ะ
ใส่ครับใส่ขึ้นอีกลูกขึ้นไปอีก ไปครับไปครับ ไปครับ โอเคสีไหนที่หนึ่งสีไหนสีแดง สีฟ้าสี
เจลิต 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 ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
Loves me, she loves me not. She loves me, she loves me not. Why do I overthink everything?
Wonder if she loves me, loves me not. Overthinking us till after dark. Baby, go ahead and break my heart and watch me fall apart. Wonder if she loves me, loves me not. Petals on a rose, our time is up. Honestly, I hope it breaks your heart to watch me fall apart.
Loves me, she loves me not. She loves me, she loves me not. Why do I overthink everything?
Wonder if she loves me, loves me not. Overthinking us till after dark. Baby, go ahead and break my heart and watch me fall apart. Wonder if she loves me, loves me not. Petals on a rose, our time is up. Honestly, I hope it breaks your heart to watch me fall apart.
มองข้างหน้า